สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว บัดนี้ลุงเท็ดลาวไปขับรถมาเนาะค่ะ ลาวสิพาไปเบิ่งหยังพี่น้อง ลาวว่าขึ้นมา ขึ้นมา ว่าซั่น เอา ก็พากันขึ้นไปนำเพิ่นเนาะ เพิ่นสิพาชมที่ของเพิ่นเนาะค่ะ เอา เพิ่นสิพาไปทางใดนี่ ลองไปเบิ่ง ไปนำเพิ่นเบิ่งพี่น้อง ซึ่งระหว่างทางเพิ่นก็แนะนำนั่นโน่นนี่ โอ้ นี่เพิ่นมีอันรถแบ็คโฮนะคะ เอาไว้เฮ็ดงานนั่นโน่นนี่ หาเงินเพิ่น เพิ่นก็อธิบายไปแล้วค่ะ ว่ามีหยังแหน่ในที่ดินเพิ่นเนาะค่ะ ก็ไปเรื่อยๆ บัดนี้พี่น้องเห็นทางข้างด้านขวาบ่ค่ะ อันนั้นคือต้นองุ่นเพิ่น เพิ่นก็ว่า โอ้ เพิ่นปลูกไว้อยู่นี่ล่ะค่ะ แล้วก็เอาองุ่นอยู่นี่ล่ะค่ะ มีหลายพันธุ์หลายชนิดเนาะค่ะ นี่ก็เป็นห้องอีกห้องหนึ่งที่เพิ่นเก็บไว้ แต่ว่าไฟมันไหม้เนาะค่ะ เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ต้นองุ่นก็จากตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ต้นองุ่นที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดไวน์เฮ็ดเหล้าเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นปลูกเองเฮ็ดเองเบิดทุกอย่าง เป็นแบบออร์แกนิกว่าซั่นว่า เพิ่นก็ระหว่างทางลาวก็อธิบายไปล่ะค่ะ ว่ามีหยังแหน่ ก็ไปไกลเติบเด้พี่น้อง <coughs> ในที่เพิ่นล่ะ ก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นมีจักเอเคอร์ ก็สงสัยสิกว้างพอสมควร สังเกตจากรถ ต้องได้ใช้รถตัวนี้นะคะ เขาเอิ้นว่าหยัง ATV หรือว่า UTV ประมาณนี้เนาะค่ะ ใช้ไว้ถ้าขี่ ถ้าเกิดว่าเฮามีที่ดินที่กว้างๆ มันต้องย่างก็บ่ไหวพี่น้อง มันไกลเนาะค่ะ ต้องได้ใช้รถ UTV เนาะค่ะ โอ้ พุ้นน่ะ ทางเพิ่นก็ชันๆ เด้พี่น้อง ใกล้ฮอดแล้ว ใกล้ฮอดแล้ว เพิ่นว่า ก็ลงมาค่ะ ลงมาเบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง คือเลื่อยของเพิ่นค่ะ หรือว่า sawmill เนาะค่ะ ก็เป็นเลื่อยคล้ายๆ ของลุงแดงเลยค่ะ แต่ว่าคนละยี่ห้อ แต่ว่าของเพิ่นน่ะมันมีความยาวหลายกว่า ถึงสามารถที่สิเฮ็ดตัดเลื่อยไม้ได้ต้นใหญ่กว่าของลุงแดงเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ด <coughs> ความยาวของไม้ได้ยาวกว่าของลุงแดงเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็มีมาโดนแล้วค่ะตัวนี้ เนี่ยค่ะ เบิ่งความยาวของเลื่อย ยาวบ่คักพี่น้อง พู้นน่ะ บักคักๆ หนึ่ง ซึ่งเพิ่นก็ใช้เลื่อยตัวนี้แหละค่ะ ในการที่เลื่อยไม้แล้วก็เอาไปสร้างบ้านของเพิ่นในคลิปที่แล้วเนาะค่ะ เอาไปเป็นสร้างบ้านในบางส่วนเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นพื้นหรือว่าเป็นเฟรมของบ้านเนาะค่ะ เพิ่นก็จะใช้ตัวนี้เฮ็ดเองเบิดเด้พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง จากตรงนี้ก็ใช้เวลายืนฝอยเว้ากันอยู่โดนเติบเนาะค่ะ ลุงแดงก็ถามรายละเอียดนั่นโน่นนี่เกี่ยวกับเลื่อยล่ะค่ะ ใช้เวลาคุยกันอยู่โดนเติบ อากาศก็ฮ้อนๆ พี่น้อง มันเริ่มเข้าหน้าฮ้อนละ อย่างแบบสมบูรณ์แบบเลยพี่น้อง เข้าหน้าฮ้อนแบบสมบูรณ์แบบ อากาศก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆ นะคะ บวกกับความแห้งด้วย ก็ต้องระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ รอบๆก็มีฮ่องน้ำน้อยๆทั้งข้างเนาะค่ะ ไหลลงมาก็ไปเบิ่งมีหยังบ่ บ่มี เนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะสดชื่นอยู่ในป่าในเขาเนาะค่ะ ประมาณนี้ ไกลจากตัวเมืองก็เงียบอยู่พี่น้องพอสมควร นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในที่ดินของลาวเนาะค่ะ เป็นภูเขาด้านหลัง ก็จะประกอบไปด้วย เนี่ยค่ะ มันจะมีแบบพวกรถบ้านจั่งซี้ อาจจะเป็น <coughs> ลูกหลานลาวอยู่เนาะค่ะ